สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกับ Trust News Podcast กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้กลับมาสู่เรื่องราวของ Gundam อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราขอเสนอเรื่องราวของ Gundam ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ War in the Pocket นะครับ สงครามฉบับกระเป๋าที่คนดูต้องปาดน้ำตาดูนะครับ Gundam ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ War in the Pocket เนี่ยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้น จากการเล่าเรื่องหลังสงครามหนึ่งปีนะครับ ผ่านการมองของตัวละครเด็กที่ชื่อว่าน้องอัลนะครับ ที่มีความผูกพันกับอดีตทหารซีออนที่รอดตายจากสงครามมาก็คือเบอร์นี่นะครับ รวมถึงพี่สาวข้างบ้านที่เป็นเพื่อนใหม่นะครับ ที่เพิ่งรู้จักกันไม่นานแต่ก็ผูกพันกัน ก็คือคริสติน่า นักบินทดสอบ Gundam อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปดขีดหนึ่ง Alex นะครับ ซึ่งเป็น Gundam ที่ทางสหพันธ์เนี่ยแอบพัฒนาขึ้นมาในช่วงหลังสงครามหนึ่งปีนะครับ แล้วเมื่อซีออนได้ร่วงรู้ว่าทางสหพันธ์เนี่ยแอบพัฒนา Gundam ทำให้กลายมาเป็นสงครามที่ลากคนในโคโลนีไซหกเข้าไปมีส่วนร่วม เนื่องจากว่าซีออนต้องการทำลาย Gundam ลงให้ได้นะครับ พร้อมแลกทุกอย่างที่มี